สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ automatic หรือว่ามอเตอร์ไซค์ออโต้เป็นอย่างดีนะครับ โดยตลาดมอเตอร์ไซค์ automatic วันนี้ค่อนข้างจะเติบโตมากๆนะครับ หลายๆคนเลือกซื้อมอเตอร์ไซค์ automatic เป็นยานพาหนะหลักกันแล้วเนาะ ซึ่งถ้าย้อนไปในสมัยก่อนในช่วงที่มอเตอร์ไซค์ automatic เหล่านี้เข้ามาทำตลาดแรกๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าพวกรถออโต้พวกนี้เนี่ยมันไม่ทน มันดูแลยาก มันซ่อมยาก มันกินน้ำมัน สู้ซื้อรถเกียร์ดีกว่า ยังไงก็ใช้ได้ยาวๆ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยได้ยินคำนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาพูดกันในวันนี้เนี่ย เชื่อเถอะครับว่าไม่มีใครเชื่อเนาะ เพราะว่าขนาดบิ๊กไบค์กับบิ๊กสกูตเตอร์ตอนนี้หลายๆ คนยังเอนไปทางบิ๊กสกูตเตอร์มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ นั่นแหละด้วยกระแส automatic เหล่านี้จึงทำให้ผมอยากจะทำหัวข้อนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะให้ชื่อว่า 10 มอเตอร์ไซค์ automatic หายากที่มีเงินก็ไม่อาจซื้อมันได้นะครับ เอาจริงๆ ถึงจะตั้งหัวข้อแบบนี้เนี่ย ถ้ามีเงินเยอะๆ แล้วก็มีความพยายามที่เยอะกว่าเงิน ผมคิดว่าอาจจะซื้อได้นะครับ แต่นั่นแหละเอาเป็นว่ารุ่นไหนจะซื้อได้หรือซื้อไม่ได้ หรือว่าหายากแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดูกันในคลิปนี้ดีกว่าเนาะ อันดับที่ 10 Suzuki Burgman 125 ถ้าแฟนๆ ตัวยงของ Suzuki ดูอยู่เนี่ย ก็อาจจะอ๋อเลยเมื่อเห็นรุ่นนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ อาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับ หรืออาจจะเคยเห็นแต่ไม่ใช่ตัว 125 เพราะว่าหน้าตาของตัว 125 กับตัว 200 มัน body เดียวกันเลยครับ ต่างกันแค่เครื่องยนต์เท่านั้นเอง และณปัจจุบันนี้ที่เราเห็นวิ่งกันอยู่บนท้องถนนแบบนานๆ ครั้ง ส่วนใหญ่มักจะเป็นตัว 200 ครับผม โดยในชีวิตผมเนี่ยเคยเห็น Burgman 125 ตัวเป็นๆแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โดยที่อยากรู้นะครับว่าตัวนี้เป็นตัว 125 หรือว่าตัว 200 เราต้องเข้าไปดูใกล้ๆเลยครับ ตรงข้างตัวรถเนี่ยจะมีโลโก้ Burgman แปะอยู่นะครับ ถ้าเป็นตัว 125 เนี่ยจะเขียนว่า Burgman เฉยๆเลย แต่ถ้าเป็นตัว 200 จะมีตัวเลข 200นั่นแหละครับตามท้ายอยู่ด้วยเนาะ อันนี้เนี่ยดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ดูพวกเรือนไมล์นะครับ จะมีเรื่องของการวัดความเร็วที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ผมจำรายละเอียดไม่ได้นะครับว่าต่างกันตรงไหนเนาะ แต่โดยรวมแล้วทั้ง 2 รุ่นมีความใกล้เคียงกันมากๆ แบบแยกกันแทบไม่ออกเลยล่ะครับ ซึ่งในไทยณวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามีอยู่ที่ใครบ้างนะครับ แต่มันไม่ได้หายากเวอร์ขนาดนั้นนะครับ คือแบบสัก 2-3 ปีจะมีโผล่มาขายสักครั้งหนึ่งนั่นแหละ แล้วราคาเองก็ไม่ได้แรงเวอร์ด้วยนะครับ รู้สึกช่วงที่เข้ามาขายเนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบเกือบ100,000 บาทละมั้ง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้นิยมกันนะครับ ด้วยความที่ตัวรถมันตัวใหญ่เกินไปด้วยนะครับ เครื่องยนต์มันเล็กเนาะ และหน้าตาของตัวรถเนี่ยมันดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ และกระแสในตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้นิยมรถใหญ่ๆแบบบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ มันเลยทำให้รุ่นนี้เนี่ยขายได้ยากซะหน่อย คือถ้าใครอยากจะดูรีวิวตัวรถในพันทิปนะครับ อย่างคุณเตี้ยล่ำดำแก่เนี่ยเขาเคยทำรีวิวเอาไว้นะเป็นรถของเขาเองเลย ก็ลอง search ดูได้นะครับว่า Burgman 125 แล้วก็ลงท้ายด้วยพันทิปนะครับ น่าจะเจอรีวิวของเขาเลยเนาะ อันดับที่ 9 sym Tini 110 ถ้าเราพูดถึง sym เนี่ย ณ ปัจจุบันเราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าทาง gpx เนี่ยมีการ collab กับทาง sym เนาะ แต่ว่าในช่วงที่ sym เข้ามาทำตลาดเองในประเทศไทยเนี่ย คือบอกเลยครับว่าตอนนั้นหลายๆ คนไม่ได้มีความไว้ใจกับค่ายนี้เลย คือเขาเปิดตัวมากี่รุ่นก็แทบจะไม่มีใครซื้อนะครับ อย่างเจ้า Tini 110 คันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ขายไม่ค่อยได้นะครับ ทั้งที่ว่าหน้าตาของตัวรถเนี่ยมันก็ออกจะน่ารักนะครับ และที่สำคัญนะครับคือราคาเขาทำมาดีมากในตอนนั้นครับ รู้สึกว่า Tini 110 คันนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก 39,000 หรือ 41,000 เนี่ยแหละ แต่มันถูกกว่าค่ายญี่ปุ่นแน่ๆนะ โดยดีไซน์ตัวรถดูเหมือนว่าจะเน้นในเรื่องของความน่ารักนะครับ แล้วก็มีความคล้ายๆกับค่ายอิตาลีเล็กน้อยนะครับ แต่มันมาแบบไม่ชัดนะครับ มีกลิ่นๆนิดนึงละกัน ซึ่งถามว่าสวยไหมเนี่ย ผมเคยเจอตัวจริงผมว่าสวยนะ แล้วก็ดูเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับใช้งานในเมืองดีนะครับ คือตัวผมเองอ่ะยังเคยอยากได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่าในตอนที่ผมอยากได้เนี่ยมันไม่มีขายแล้วนะครับ และตอนนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้กล้าที่จะซื้อมือ 2 สักเท่าไหร่นะครับ และถ้าถามว่าซื้อได้ไหมในวันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะซื้อยากนิดนึงนะ เพราะว่าตัวรถที่มีน้อยตั้งแต่มือหนึ่งเลย มาถึงวันนี้เนี่ยก็แทบไม่เหลือแล้วนะครับสำหรับมือ 2 ถึงจะหาตัวรถได้เนี่ยก็คงจะต้องวุ่นวายกับการหาอะไหล่ต่ออย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่ไม่รักจริงเนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อมาเล่นนะครับสำหรับเจ้า Tini 110 คันนี้ อันดับที่ 8 sym Jet 4 125 ยังอยู่กับสกูตเตอร์จากค่าย sym นะครับ และรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่เขาพยายามทำตลาดอย่างจริงจัง แต่มันไม่สำเร็จนะครับ ถ้าเทียบกับ Tini แล้วเนี่ย Jet 4 ดูเหมือนว่าจะจริงจังกว่านะครับ คือมีโชว์หลายร้าน มีวางขายหลายที่ คือต่างกับ Tini นะที่แบบแทบไม่มีร้านไหนเขาขายกันเลยนะครับ แต่ว่าเจ้า Jet 4 เนี่ยมันก็ไม่ใช่รถขายดีอะไรขนาดนั้นนะครับ เผลอๆเนี่ยจำนวนตัวรถจะน้อยกว่า Tini ด้วยซ้ำทั้งที่ว่าตัวรถเนี่ยเขาดูจริงจังกว่าเนาะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมในวันนั้นมันถึงไม่สำเร็จนะครับ ก็ดูรูปทรงมันสิ คือหน้าตาของตัวรถเนี่ยอย่างกับพวกมีโอย้อนยุคนะครับ Jet 4 เนี่ยรู้สึกว่าจะทำตลาดในช่วงประมาณปี 2012 ถึง 2013 มั้ง แต่ว่าดีไซน์ของตัวรถเนี่ยมันดูย้อนไปประมาณปี 2008 นะครับ วัยรุ่นในตอนนั้นก็เลยส่ายหัวกับรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันดูแต่งไม่ขึ้นเอาซะเลยเนาะ ด้วยดีไซน์ที่เป็นสกูตเตอร์แนวไต้หวันด้วยแหละเนาะ แล้วก็มาขายในไทยนะครับ ตอนนั้นล้อแม็กเองก็แบบอีแย่ไม่เท่เลยใส่ล้อแม็กโอ้โหต้องใส่ล้อแบบล้อโล 17 สิวะมันถึงจะเฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดังนั้น Jet 4 125 คันนี้จึงขายได้น้อยมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับ automatic ในช่วงเวลานั้น คือด้วยเรื่องของแบรนด์ด้วยนะครับ ดีไซน์ตัวรถด้วยเนาะ แถมเรื่องของกระแสการแต่งเนี่ยมันก็มีผลนะครับทำให้คนที่ซื้อรุ่นนี้เนี่ยต้องไม่เอาหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ต้องไม่แว้น ต้องไม่แต่งรถ ต้องไม่ห่วงราคาขายต่อ นั่นแหละครับ ตัวรถถึงน้อยมากๆในไทยณวันนี้นะครับ แต่ถ้า search ดูในเว็บใน Google เนี่ยก็ยังพอเจออยู่บ้างนะครับสำหรับการขายเก่าๆก่อนหน้านี้เนาะแต่ถ้าเป็นณวันนี้เนี่ยจากที่ผมลองค้นหาดูนะครับไม่เห็นใครขายรุ่นนี้กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับคือถ้าใครอยากจะลองหาซื้อมาทำหาซื้อมาปั้นเนี่ยก็ลองหามาดูแล้วกัน แต่ผมเชื่อว่าน่าจะหายากมากๆคันหนึ่งเลยนะครับแถมอะไหล่เองเนี่ยก็น่าจะหายากเทียบเท่ากับตัวรถ หรืออาจจะหายากกว่าก็เป็นได้นะลองดูแล้วกันนะครับสำหรับสายปั้นทั้งหลาย อันดับที่ 7 จงเสิน ryuka คามะ โดยรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเลยนะครับ แล้วก็พยายามหาข้อมูลมาอย่างเนิ่นนานว่ามันมีในไทยจริงๆเหรอ สรุปว่ามันมีครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีเยอะเหมือนกันด้วยนะครับ ตามโซนภาคอีสานเนี่ยจะเยอะมากๆ เพราะว่าตัวแทนใหญ่ของทางจงเสิน ryuka อยู่ทางนั้นนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคามือ 2 ที่เห็นขายกันนะครับประมาณ 10,000 บาท หรือว่าต่ำกว่า 10,000 บาทก็มีให้เห็นเนาะ ซึ่งราคามือ 2 ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับ แต่ถามว่าถ้าซื้อไปใช้งานจะคุ้มค่าไหมก็ไม่กล้าการันตีเหมือนกัน โดยหน้าตาของตัวรถนะครับถ้าไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยก็คงจะคิดว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างแน่นอนนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ใช้เครื่องยนต์สันดาปทั่วไปนี่แหละครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยระบบสายพาน CVT นะครับโดยจากที่ทราบมาคิดว่ารุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ขนาด 100 cc 1 ลูกสูบนะครับก็จ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์นี่แหละ เพราะว่าทาง ryuka ไม่เคยทำรถมอเตอร์ไซค์หัวฉีดนะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่ารุ่นนี้คาบู 100%และถ้าถามว่าปัจจุบันยังพอหาซื้อรุ่นนี้กันอยู่ได้ไหมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ ถ้ามีความพยายามนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าตัวแทนทางภาคอีสานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะมีรถค้างสต็อกก็เป็นได้นะ หรือว่าเรื่องของมือสองเนี่ยอาจจะพอหาได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าหามาได้แล้วจะซ่อมได้ไหมมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าน่าจะตึงเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าขนาดข้อมูลตัวรถใน Google เองยังแทบจะไม่มีเลย อันดับที่ 6 จงเสิน ryuka ไอชายซึ่งก็เหมือนกับเจ้าคามะก่อนหน้านี้นะครับ รุ่นนี้เองก็เป็นสกูตเตอร์ automatic เหมือนกันเลยนะครับ หน้าตาของตัวรถก็ใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่าด้วยดีไซน์เนี่ยเจ้าไอชายจะดูสปอร์ตกว่าเล็กน้อยนะครับ จากที่ทราบมาเครื่องยนต์ของเจ้าไอชายคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 100 cc จ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์เหมือนกันเป๊ะนะครับ คือน่าจะเป็นเครื่องเดียวกันกับเจ้าคามะนั่นแหละ และที่ผมอาจจะลืมบอกไปนะครับ ทั้งคามะและไอชายทั้ง2คันนี้สามารถจดทะเบียนได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเป็นรถที่มีทะเบียนถูกกฎหมายวิ่งในไทยได้แบบชิวๆเลยนะครับ คือที่ผมพูดแบบนี้เนี่ย เพราะว่ารถจีนในยุคก่อนๆนะครับ เข้ามาขายได้ก็จริง แต่ส่วนใหญ่จดทะเบียนไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งเราก็อาจจะเห็นหลายค่ายหลายแบรนด์นะครับที่แบบเป็นรถจดทะเบียนไม่ได้วิ่งได้แต่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะราคา 2-3 หมื่นนะ ซึ่งคนก็ไม่ค่อยจะซื้อกันนะครับ ก็ขยับไปซื้อรถที่มันสามารถจดทะเบียนได้ ซื้อง่ายขายคล่องอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยทั้งไอชายทั้งคามะเนี่ยสามารถจดทะเบียนได้ทั้งคู่นะครับ ก็ไม่แปลกที่จะมีคนซื้อในยุคนั้นนะครับ แต่ถามว่าเยอะไหมเนี่ยก็คงตอบได้เลยว่าไม่เยอะนะครับ ไม่อย่างนั้นเราคงเห็น automatic ของทาง ryuka วิ่งกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองกันแล้วล่ะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอชายหรือคามะก่อนหน้านี้นะครับไม่เคยเห็นเลยนะครับ ตัวเป็นๆที่วิ่งได้บนท้องถนนเนี่ยไม่เคยเจอเลยแม้แต่คันเดียวนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านผมอยู่ในโซนภาคกลางนะครับ ตัวแทนของ ryuka ในตอนนั้นเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ คือถ้าเป็นแถวบ้านผมนะครับสำหรับคนที่จะขี่ ryuka เนี่ยจะต้องซื้อบนห้างบิ๊กซีเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าร้านตัวแทนแถวบ้านผมไม่มีนะครับ โซนแบบใกล้ๆบ้านก็ไม่มีเลยนะครับ คือถ้าจะซื้อเนี่ยไปบิ๊กซีบนห้างเลยนะครับ จะมีเรียงขายกันเลย เป็นแบบ ryuka บ้าง Tiger บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไปจับบ่อยมากคือ ZSR 125 ของ ryuka นะครับ ด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้ผมเนี่ยเริ่มติดตามค่าย ryuka มาเรื่อยๆ ตั้งแต่วันนั้นนะครับ อันดับที่ 5 SYM Radar X 125 อีกหนึ่งรุ่นจาก SYM ที่เรียกว่าหายากมากๆนะครับอย่าว่าแต่ปัจจุบันเลยนะครับ ในช่วงที่มันเปิดตัวหรือว่าช่วงที่วางขายอยู่เนี่ย ผมก็แทบไม่เคยเห็นมันเลยด้วยซ้ำนะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีรุ่นนี้อยู่ จนกระทั่งมาในช่วงหลังๆเนี่ยแหละครับ ตอนที่ SYM เลิกทำตลาดไปแล้ว ผมถึงตามศึกษาข้อมูลต่างๆ แล้วไปเจอรุ่นนี้เข้านะครับ ก็ถึงได้รู้ว่าทาง SYM มีรุ่นนี้ขายอยู่ในไทยด้วย โดยช่วงเวลาที่เจ้า Radar X คันนี้ทำตลาด ผมคาดว่าน่าจะประมาณปี 2012 นะครับ ตอนนั้นก็น่าจะมีคลิกไอแล้วนะครับ แล้วก็พวก Yamaha Mio Yamaha Fino เนี่ยก็เตรียมกลายพันธุ์เป็นหัวฉีดแล้วล่ะ จะเรียกว่าทาง SYM ทำตลาดช้าก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยคือดีไซน์ของรุ่นนี้มันตกยุคไปแล้ว คือถ้าเทียบกับยุคสมัยเนี่ยผมเชื่อว่ามันห่างไป 5 ปีเลยครับ หน้าตาของตัวรถเนี่ยอย่างกับรถพวกปี 2007-2008 อะเนาะ และคนที่จะซื้อในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าใจถึงพอสมควรหรือไม่ก็อินดี้มากๆนะครับ เพราะว่าแบรนด์ SYM ไม่ได้เป็นที่รู้จักขนาดนั้นนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่มากๆในไทย ทั้งที่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาทำมานานแล้วนะ แต่คนไทยเนี่ยเพิ่งรู้จักนะครับ แถมยังชี้ว่า SYM เนี่ยเป็นรถจีนอีกด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวผมทราบนะครับว่า SYM เป็นแบรนด์ไต้หวัน คือสมัยก่อนเนี่ยผมตามข่าว SYM เป็นแบรนด์หลักๆเลยนะครับ เพราะผมชอบตัว Fiddle 2 มาก แต่นั่นแหละครับ หลายๆ คนก็ไม่ได้เข้าใจนะครับ คือเขาก็ไม่ได้แยกอะว่า เอ้ย SYM เป็นไต้หวันหรือจีน คือเขาเห็นว่าเป็นแบรนด์แปลกๆเนี่ยเขาก็ชี้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นรถจีน ถ้าแบรนด์ไทยหลายๆแบรนด์เนี่ยหลายๆคนก็ยังชี้ว่าเป็นรถจีนเลยใช่ปะดังนั้นไม่แปลกครับที่คนในยุคนั้นเขาจะชี้ว่า SYM เป็นแบรนด์จีน ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยครับที่เจ้า SYM Radar X 125 คันนี้จะกลายเป็นรถหายากไปโดยปริยาย เพราะว่าตอนนั้นมันขายไม่ได้เลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีไม่เยอะครับ แม้กระทั่งรูปภาพเนี่ยยังเรียกได้ว่าหายากมากๆเลยดีกว่า อันดับที่ 4 Tiger G-Max 150 ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า G-Max 150 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ดีที่สุดของทางค่าย Tiger เลยนะครับ ด้วยความที่พื้นฐานของตัวรถเนี่ยเป็น PGO G-Max 150 นะครับ เรื่องของงานประกอบเรื่องของวัสดุ เรื่องของเครื่องยนต์ และเทคโนโลยีต่างๆ มันถึงได้เทพจัดๆ ซึ่งก็ถือว่าผู้บริหารของทาง Tiger นั้นอ่านเกมได้ดีนะครับ ที่นำรุ่นนี้เข้ามาขายภายใต้แบรนด์ Tiger เพราะด้วยคุณภาพของตัวรถเนี่ยเหนือกว่า Tiger ในยุคเดียวกันเป็นอย่างมากครับ คือจะให้พูดยังไงดีล่ะณวันนี้เนี่ยมันยังมีวิ่งอยู่บนท้องถนนอย่างแน่นอน ซึ่งผมเจอเมื่อประมาณสัก 2 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายตัวเป็นๆมาให้ดูเลยในช่อง แล้วก็เคยทำคลิปกันไปแล้วเนาะ ซึ่งเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยผมเจอตัวรถเป็นๆที่สามารถวิ่งได้แน่นอนครับ ดังนั้น ตัวรถเนี่ยถือว่าอยู่มานานยาวกว่า 10 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่พัง ซึ่งมันผิดกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ Tiger เป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นผมจึงสามารถชี้ได้เลยว่า Tiger G-Max 150 คันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ดีคันหนึ่งเลยครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือว่ายอดขายของมันไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ คือถือว่าขายได้น้อยสุดๆไปเลยแหละ ด้วยความที่ตัวรถเป็นแบรนด์ Tiger ด้วยนะครับ เป็น automatic ด้วย ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยตลาด automatic ยังไม่ได้เฟื่องฟูอะไรขนาดนั้น คนที่สนใจเป็นเจ้าของ G-Max 150 คันนี้จึงไม่กล้าที่จะลองเพราะกลัวว่าจะ service ไม่ได้อะไรไม่มี แล้วก็ช่างที่ทำรถออโต้เก่งๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าเนาะดังนั้นมันจึงขายไม่ได้นะครับ ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะ และณปัจจุบันนี้เนี่ยผมสามารถพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่า G-Max 150 จากค่าย Tiger เป็นหนึ่งใน automatic ที่มีเงินก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับ อันดับที่ 3 JRD Snow Turbo 125 หรือจะเรียกว่า JRD Snow T 125 ก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับว่าทาง JRD ในช่วงที่เขาทำตลาดอยู่เนี่ยเขาเน้นรถสกูตเตอร์ รถสายพาน รถ automatic เป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ รุ่นที่ประสบความสำเร็จ และก็มีหลาย ๆ รุ่นที่แป๊กไปตามระเบียบนะครับหนึ่งในรุ่นที่แป๊กเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้า Snow T 125 คันนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งปัจจุบันตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าแม้กระทั่งหารูปยังหาไม่ได้เลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่มีแค่รูปเดียวเพราะว่าผมหารูปอื่นไม่ได้เลย ซึ่งถามว่ารุ่นนี้เนี่ยมีคนใช้อยู่ไหมผมเชื่อว่าน่าจะมีคนซื้อ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอยู่กี่คน แล้วก็ลองพยายามไปตามหาผู้ใช้งานตามกลุ่มต่างๆนะครับ ไปเจอคนโพสต์หาอะไหล่รุ่นนี้ที่น่าจะเป็นเพจหนึ่งที่ขายอะไหล่เกี่ยวกับ JRD นะครับ แต่ว่ารูปที่เขาโพสต์เนี่ยเป็นรูปสติกเกอร์ข้างรถนะครับ แล้วก็แบบเห็นเขียวๆอยู่นิดหน่อยอ่ะ มันก็เลยเอามาลงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รูปรถเต็มๆเนาะ ก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับที่หาได้แค่รูปเดียว และด้วยความหายากแม้กระทั่งรูปถ่ายนี่แหละครับ ที่ทำให้รุ่นนี้มาอยู่ในอันดับที่ 3 ของคลิปนี้นะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ตัวรถยังขายอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะพอเห็นได้บ้างบนท้องถนนนะครับสำหรับเจ้า Snow T 125 คันนี้ แต่นั่นแหละครับ ณ วันนี้มันกลายเป็นซากไปหมดแล้ว จึงถือว่ามันเป็นหนึ่งในรถหายากก็แล้วกันนะ อันดับที่ 2 Garuda Hello 125 หลายๆ คนที่ได้ยินชื่อนี้ครั้งแรกคงต้องเอ๊ะอย่างแน่นอนครับ ตัวผมเองนี่วอเอ๊ะเอ๊ะเลยครับตอนที่ได้ยิน คือรถอะไรวะ ชื่อการูด้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย มีอยู่จริงเหรอเนี่ย นั่งตามหาข้อมูล เอ้า มีขายมือสองอยู่ด้วยเว้ย แต่ตัวผมเองไม่รู้จักครับ จนกระทั่งต้องมาตามหาข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ยอดวิวเนี่ยค่อนข้างห่วยแตกเลย เพราะหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักการูด้ากันเนาะ แต่ไม่เป็นไรเรามาใส่ในคลิปนี้ครับผม โดยเจ้าการูด้าฮัลโหล125 คันนี้เปิดตัวในไทยในช่วงต้นๆยุค 2000 นะครับ ราวๆปี 2001-2002 ละมั้ง โดยมีการจัดวางโชว์ร่วมกับรถจักรยานยนต์ Tiger ในงานมอเตอร์โชว์ช่วงปีนั้นนะครับ ถามว่าเป็นบริษัทเดียวกันไหม อันนี้ตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขามีการออกบูธร่วมกันเนาะ แล้วก็มีการโฆษณาประมาณว่าขับขี่ง่ายไม่ต้องเข้าเกียร์สตาร์ทแล้วบิดเลยอะไรอย่างเงี้ย คือ feel ประมาณนั้นแหละ แล้วก็เรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยผมพยายามไปหามาดูนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นแบรนด์มาเลเซียนะครับ บางก็บอกว่าแบรนด์จีน บ้างก็บอกว่า Make in Japan นะครับ แต่ที่ไม่น่าเชื่อที่สุดเนี่ยก็ Make in Japan เนี่ยแหละครับ ผมว่าไม่น่าใช่นะ โดยระยะการทำตลาดของเจ้า Garuda Hello 125 เนี่ยผมว่ามันน่าจะสั้นมากๆนะครับ ซึ่งเคยถามเซียนมอเตอร์ไซค์หลายๆคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักกันนะครับสำหรับแบรนด์นี้ แล้วก็ไปตามหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ไม่เจอครับ เพราะว่ารถมันอาจจะเก่าไปสักนิดนึง แต่เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่าเก่าอย่างเดียวด้วยแหละ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่แปลกนะครับ แล้วก็เป็นความนอกกระแสในยุคนั้นนะเนาะ จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่แทบไม่มีข้อมูล แล้วก็แทบจะไม่มีรูปภาพแจ่มๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าตัวรถจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ตั้งแต่ในยุค 20 ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นแม้แต่คันเดียวที่วิ่งอยู่บนท้องถนนนะครับ จึงขออนุญาตจัดมันไว้ในอันดับที่ 2 ของคลิปนี้ก็แล้วกัน อันดับที่ 1 Tiger Ice 125 หนึ่งใน automatic จากค่าย Tiger ที่เรียกได้ว่าหายากที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้มาเลยดีกว่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยจำนวนในไทยไม่แน่ใจครับว่ามีกี่คัน แต่รูปหายากมากๆนะครับ ถ้าใครอยากได้รูปที่แจ่มแจ๋วกว่านี้เนี่ยก็ลองไปดูคลิปที่ผมปักหมุดเอาไว้ตรงมุมขวามือบนก็ได้นะครับ หรือจะเข้าไปดูในกลางปี photolife.com นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้เนาะในงานมอเตอร์โชว์ช่วงประมาณปี 2004-2005 อะไรประมาณนี้แหละ ลองไปหาดูกันได้นะครับ ซึ่งทาง Tiger เนี่ยเขาจัดหนักจัดเต็มมากในช่วงนั้นนะครับ มามอเตอร์โชว์แทบทุกปีเลย และที่สำคัญเนี่ยเจ้า Tiger Ice 125 เนี่ยมันจะมี 2 ตัวนะครับ มี 125R กับ 125 Hybrid ครับผม คุณฟังไม่ผิดครับ รถไฮบริดในปี 2005 ตอนที่ผมได้ทราบข้อมูลนี้ครั้งแรกเนี่ยผมก็แอบตกใจเหมือนกันนะครับว่า เฮ้ยเขาเอาจริงเดะมันทำได้จริงๆเหรอวะ ซึ่งตามที่ผมเข้าใจนะครับ ขออนุญาตอธิบายแบบง่ายๆนะ คือตัวไฮบริดเนี่ยล้อหน้าจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยยังรับพลังงานจากเครื่องยนต์ผ่านสายพาน CVT เหมือนเดิม แต่เวลาที่เปิดคันเร่งอะครับ ด้วยความเร็วที่ต่ำนะครับแบบ 20-30 อะไรอย่างเงี้ยตัวล้อหน้าจะทำงานควบคู่กับล้อหลังไปด้วยนะครับ คือล้อหลังเนี่ยก็จะวิ่งแล้วล้อหน้าก็จะวิ่งไปด้วย ช่วยให้ประหยัดมากขึ้น แล้วก็มีอัตราการเร่งที่ดีขึ้นครับ และเมื่อความเร็วสูงกว่ากำหนดที่ตั้งเอาไว้นะครับ อาจจะตั้งไว้สัก 40 เนี่ย แล้วพอวิ่งไปถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บ ล้อหน้าที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะหยุดทำงานนะครับ ปล่อยให้ล้อหลังทำงานอย่างเดียว ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับในช่วงยุค 2004-2005 คือตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครคิดจะทำอะไรแบบนี้หรอกครับ และด้วยความแปลกใหม่นั่นเองครับที่ทำให้ biker หลายๆ คนในยุคนั้นไม่สนใจรุ่นนี้ครับผม ทาง Tiger เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเลิกทำตลาดรุ่นนี้ไปแบบรวดเร็วนะครับ แต่ถามว่าขายไหมเนี่ยจากที่ทราบมาเขาว่าขายนะครับ แต่อาจจะขายไม่ได้ดีขนาดนั้น คือตัวที่ขายได้เนี่ยน่าจะเป็นตัว Ice 125R ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวธรรมดาเลยนะครับ ใช้เครื่องยนต์อย่างเดียวไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยหากอยากได้มอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มก็สามารถนำไปติดตั้งใหม่ได้นะครับ คือเอาเข้าไปติดตั้งในโรงงาน Tiger ได้นั่นแหละ อาจจะต้องจ่ายเงินหลักหมื่นเพื่อเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปนะ แต่ก็นั่นแหละขนาด Ice 125R ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ปกติยังขายไม่ได้เลยนะครับ นับภาษาอะไรกับเอามอเตอร์ไฟฟ้าไปใส่เนาะ เอาเป็นว่ารุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 125R หรือว่ารุ่นไฮบริดนะครับก็ไม่มีวิ่งบนท้องถนนให้เราเห็นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นหรือตอนนี้ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและถ้าเพื่อนๆมีรุ่นไหนที่เคยเห็นหรือมีรุ่นไหนที่คิดว่าหายากหรืออยากจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยด้านล่างนี้เลยนะครับจัดมาแบบเบิ่มๆคือลือเลยสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ